ธานี ทาง จากการประชุมหารือที่ระหว่างหน่วยงาน โดยเฉพาะการทำการฝึกทด การก่อนที่จะทำการฝึกในห้วงเดือนได้จัดขึ้นในวันนี้สืบเนื่องจากทางรัฐบาลได้ความสำคัญหน่วยงานต่างๆของทางจังหวัด คือสถานการณ์ความมั่นคงรูปแบบ
จะคุ้นเคยในการฝึก CMEC เนี่ยเราใช้แผนบูรณาการระดับกระทรวง 17 ด้านนะครับ
เป็น ในระดับนโยบายคือได้ให้ความสำคัญกับการ
ระดับชาติ และขอให้การประชุม
มีความสำคัญเพราะฉะนั้นการฝึกวันนี้ที่ท่านได้กรุณากล่าวคือจะเชื่อมโยงในเชิงนโยบายให้ความสำคัญกับการเตรียมการตั้งแต่ว่าปกติ การบริหารจัดการภัยพิบัติตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในที่โจยให้มีการฝึกซ้อมนะครับขณะเดียวกันที่ภาพการฝึกซ้อมการบริหารการระดับชาติเมื่อปีที่แล้ว ครับปี57ก็ได้ที่ ฝ่ายเลขานุการในการจัดการฝึกก็มีการเตรียมการในเรื่องนี้แต่งตั้งอนุกรรมการนะครับอันนี้สมช.ก็ยังรับคำตอบจากกระทรวงมหาดไทยเหมือนกันรับการฝึกรับผิดชอบการฝึกใน สถานะใดนะครับ ในเชิงปฏิบัติก็คือในการก็จะมีของศูนย์บรรเทา สาธารณภัยของเหล่าทัพครับตรงนี้ก็จะ ดูว่า แต่ละหน่วยเนี่ยมี ความเชื่อมโยงกับพรบปภ.มีหรือไม่นะครับโจทย์การฝึกนะครับซึ่ง ใน2วันนี้นะครับชนกับสอนชนเขต2สอนชนกลาง กองทัพเรือนะครับกับสอนซึ่งในที่นี้ก็เชิญทั้งในส่วนของตำรวจทั้งตม.ให้ใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับ แล้วก็การนะครับซึ่งก็จะยึดโยงการฝึกซ้อมด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะรับ
คือเหมือนกับว่าในอดีตเนี่ยเราจะไปเน้นการจัดการขณะเกิดเหตุกับการฟื้นฟู